คริสติน่าอยู่ไหนวะ
แป๊บนึง <laughs> ผมช่วยอาร์แมนอยู่อาร์แมนด้า
คริสติน่าแม่ง operate weapon อยู่อะ
นี่เอาอยู่นี่ไง
ไปซ่อมดิซ่อม
ไอศาสตร์อาแมนด้ามึงไม่ขึ้นว่ะ แล้วคริสติน่าเป็นเฮียอะไรเนี่ย
มันเริ่มซ่อมยังเนี่ย
ไม่มันเต้นอยู่ตรงนี้
ดูยานเนี่ย
ต่อแล้วเออเอ็ดมึงลองกดซูมเข้าไปดูดิมันซูมได้เห็นปะ
อืมจังชั่นอยู่อ๋อ
เออมันมันให้มึงดาวน์โหลดปะมันให้กด
ใช่
โหลดปะ
ผมดาวน์โหลดแล้วผมดาวน์โหลดแล้ว
ต้องเราต้องดาวน์โหลดต้องดาวน์โหลด
yes
ซูมซูมซูม
ข้างล่างอะมันเป็น shuttle เออมันสี่ชั้นแต่ว่าชั้นล่างสุดเราไม่ต้องไปไอ้นั่นอยู่แล้วเนี่ยชั้นที่ใช้จริงคือสองชั้น
เป็นความคิดที่ดีโอกา
เออเนี่ยมีมีปืนอยู่ข้างหน้าก็ดีหน่อยโอ้โหแต่
ข้างล่าง ใช่ใช่อันนี้มีห้ากระบอกเลยครับบอกเลย โอ้ยห้ากระบอกเลยอะกาย
อืมปืนเหรอ
yes กูเริ่มเลยนะเอสเป็นอะไรนะ mechanic ใช่
อือฮึ
งั้นกูจะเป็น engineer and security
เอสเป็นไรอ่ะเอสเป็นไร ฮะเอสเอสเป็นไรอ่ะ
กายไม่กายไม่ไม่เสยกายไม่เสยไม่เสย
ฮะ เอาวะ
<laughs>
แม่งเต็มปากเลยเฮียแดกเลยวะ
<laughs>
โอ้ยเต็มปากเลยไปแล้วผมกดแล้วนะคุณเลือกยัง
หึ เอ่อเอ็มเค
เอ็ม เค เหรอ
ผมขอเปลี่ยนทรงผมก่อน
เอ้ย ผมไม่เป็นนิกฟิวรี่ดีกว่าว่ะ skin color มันไม่มีขาแบบเครโตสอะนี่ไงนี่เครโตสจังวะ
โอ้ยเฮีย
Nice
กู as fuck อะ บอกเลย
โอ้ยผมมาแล้วบอย
คุณผมสีอะไรกันอะ
ไม่มีผม <laughs> ผมมันมี airlock สามที่ไอ้เหี้ย
เออแล้วข้างหน้าแบบมีกระเป็นกระจกด้วยอะถ้ามึงออกไปมึงจะเห็นแบบเห็นกว้างอะ
เฮ้ย
It's great let's go motherfucker
<laughs> ready ready
Ready player two
boy
เมื่อไหร่จะมารีเพย์ดู
น่าเลย
นั่นน่ะสินะ มึงว่ามันจะมีถึง player โฟร์ไหม
น่าเลยครับ
ก็ชอบแบบรีเพย์วันสนุกใช่ไหม
ไปถึงหนัง
อืม
มันมีอะไรนอกจากหนังให้มึงเล่นหนึ่งวะ
<laughs> ก็ไม่รู้
What the hell
เสียงเกมดังมากเลยพี่ชาย
โอ้ย มาแล้วเอ้ยไม่ใหญ่เท่าไหร่
หมายถึงนะ <laughs> ไม่ทัน
โอ้ยกูน่ะแหละไอ้เฮียไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เลยครับ
<laughs>
แต่
เอ้าเดี๋ยว
ฮะ
กูเป็นกัปตันเหรอ
ว้าว Hey Captain
No กัปตันเครโตส
มึงก็ให้บอทเป็นได้
ไม่แต่โอ้ยแต่ skill ผม no yes take out everything boy
อะไร What the fuck โอ้โจ๊กเกอร์แม่งเต็มสนามบินเลยไม่ใช่สนาม
ทำไมมีโจ๊กเกอร์สองตัววะ
<laughs> เอ็ดมันแรวมาเจอได้ไงวะ
เออเอาเจอกล่องมาไงเป็นกล่อง แต่แต่คือข้อเสียคือมันไม่ไม่เพิ่มอะไรเลยเว้ย
แดม
มันแค่ชุดไง boy เรียบร้อย
อ๋อ go go go
แล้วทำไมคุณไม่ใส่ชุด
yeah yeah yeah
I am Kratos
บอกเลยว่า this is a trap up here
Kratos don't wear clothes โอเค
นายสปลิต
มันกด spacebar ค้างได้อะแม่ง free fall ทุกอย่างเลย <laughs> มึงต้องวิ่งเว้ยเอสมึงต้องโมเมนตัมก่อนแล้วมึงค่อยกด
โอ้ย biohazard
โอ้ยเฮียติดขา
เฮ้ย
bio
Walking Happy Wheel
เอาเฮ้ยเฮ้ยเอาทำไมโลกมาข้างล่างวะ
โอ้ยโอ้ยว้าวเคโตสขาหัก
ไม่อยู่ดีกูมี storage container ในมือวะ
Look at this look at this Kratos
ไหนเอ้ยทำไมมันมีบอทอ๋อ
Yes
ไอ ผมมาแล้วผมมาแล้ว
ทำไรโฮแดนเหรอ
Kratos อ๋อ
วะ อ๋อนี่ไง
โอ้ยขับตรงนี้ได้ด้วยวะ โอ้ยโอ้ย what do you want mate เบลอเลยเนี่ยกายมึงยิงกูเนี่ยอ้าวล้มเลย
ไอไอไอพวกเรนจ์ไปไหนอะพวกเรนจ์พวกอะไรไปไหนวะอยู่ตรงไหนวะเนี่ยเรือเราเนี่ย
เอ็ดไอ้เหี้ยไม่มีหมอด้วย
เอ้าอ้วกด้วยเฮีย
ก็มึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงยิงกูทีเดียวก็พอแล้วเพื่อนเมื่อกี้
มึงออกไปยังอ่ะ
นะ อย่างกูอ๋อนี่ไง power yes toggle lights
โอ้ย power กูเลย
ว้าว แสงมันสว่างจ้า
กูยังไม่เห็นมึงด็อกไปเลย
เอสเอส undock เลย
กูเลย หน้ากูเลย
อัน control อันไหนอะ
เดี๋ยวกูกดเองมา มาแล้วมาแล้วเอาเชี่ยกูกด dock อีกรอบ
อืม
รีโมท control active off active
มาแล้วมาแล้ว
วันนี้กูเห็นมึงลงไปแล้ว yes
yeah มึงไม่มาด้วยกันเหรอ
ผมดูคุณอยู่เนี่ยที่โซน่า
ไหนวะ
ล่างไปอีกลงอีกเยอะเลย
ซ้ายหรือขวา
ล่างตรงตูดมึงเลยเนี่ยข้างล่างมึงเลย
Maintain นะ
ทีมไล่ฟังอัพ
ไม่ไอ้กด maintain แล้ว auto ไอ้ autopilot
กดแล้วกดแล้ว มึงว่ามันจะ maintain ให้เราทันบ่อย
ไม่เป็นไรซ่อมได้
เอ้ยนุ่มนุ่มนุ่ม
พอดีเป๊ะ
นุ่มจัดเลยนี่คือเราจอดเลยนี่หว่า อ้าวประเด็นคือใครเอาไอ้ปืนนี่มาปะเนี่ย plasma cutter
ไม่ได้เอามา
ผม ไม่เป็นไรครับ Plasma Cutter is going to you
เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ เอามึงลงมาเหรอ
มีแต่พอในครับ
slowly but surely the big boy is coming in
โอ้ shit
ไหนวะ
ไหนวะดูหน่อย
ไหนวะ
<laughs> เดี๋ยวมึงดูมึงก็เห็นเอง
โอ้ shit โอ้ยเฮียมึงจะถึงแล้วกายมึงจะถึงกูอยู่ละ
<laughs>
ไอ้เหี้ย slow slow bro
ใจเย็นช้าช้าก่อนช้าก่อน
ใจเย็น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 
ช้า ช้าก่อน
maintain นะลูก
ช้า
maintain นะโอ้โหกูโอ้โหปืนแม่งใหญ่เท่าไอ้นี่กูเลยอะ
เป็นเทละ เฮ้ยกูโดนอ่ะกูชนนิดนึงเมื่อกี้
ไม่ไรไม่ไรไม่เข้าไม่เข้า
ผมกำลังไป Kratos is going
กายเหมือนมันไม่เข้ารูอ่ะ เออนะ
ไหนอ่ะ
เข้าแล้ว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 
เฮ้ยเข้าแล้วเข้าแล้ว
โอ้ yes yes yes
เข้าแล้วอืมโอ้ยเข้าแล้ว docking complete
เรียบร้อย
โอ้
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเอส
ไอ้ remote control มันคืออะไรวะ
ไปป่ะไปป่ะไปด้วยกัน let's go
ไปดิ why how อ๋อลงลง
ลงแล้ว
มึงเอาที่ซ่อมมาป่ะเนี่ย
โอ้โอ้โอ้เอ้ยขึ้นขึ้น ขึ้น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  โอ้ยทันปะวะโอเคทันทันทัน
โอ้ no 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 ลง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 
เฮ้ยลงลงลง อิช
คือ
โอ้มันต้องแบบต้อง small movement จริงๆวะ
มันต้อง maintain อ่ะ
เออ ชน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 
เฮ้ยนี่แหละนี่แหละโอเคแล้ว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 
maintain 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 ละ
อ่ะ what
อืม
เฮ้ย enemy detected near lower F
ฮะ
นี่ไงทำไมเหมือนเรือมันจะหนีเราแล้ววะนี่ไงมีมีแร่อยู่ตรงนี้
อันนี้อะไรวะเนี่ย
artifact ครับ
ต้องรีบเอาไปเข้า reconstruct อ่ะ
thermal
โอ้ย thermal thermal คือไอ้ที่เป็นไฟไอ้สัตว์
deconstruct ตรง ไหนอะ เดี๋ยว artifact อะเอาไว้ไหน
อ่า
ต้องระวังนะเอส
มึงเก็บไว้ก่อนถือไว้ก่อนอย่าอย่าให้มันไม่โดนน้ำนะ
เออมึงต้องไว้ในน้ำ
ต้องให้มันโดนน้ำอ่ะ โอ้ถ้าน้ำออกแล้วคือมันจะระเบิดอ่ะ
แต่ถ้า
<laughs>
<laughs>
Get ready นะเอ็ดกูว่าเราอาจจะตาย
จ็อก
Yes
โอ้โหสั่น
เอ็ดรีบรีบเอาไปจุ่มน้ำเลยเสียงมันเริ่มดังแล้วอ่ะ
ตรงไหนอะ
อุ้ยนั่นไงไฟไหม้แล้ว ไอ้ซาดเรียบร้อยกูกับเอ็ดตาย
อ๋อเรียบร้อย
โอ้โหพี่ชายกูเห็นไฟแล้ว
ยัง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  ยังยังไม่ตายไม่ตายลุกแล้วลุกแล้วไปลุกแล้วกู
ผมชุบอยู่ ผมชุบอยู่เร็ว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 
กู
yes yes เอสขึ้นมาเอสขึ้นมา
ขึ้นขึ้นมาเอ็ดเอ็ด
โอ้ตาย
ตายเหรอ
ยังยังกายลงไม่ได้ลงไป
ลงไม่ได้กูตัวเปล่า <laughs> ลงไปกูตายแน่เลย
ปัก
เอสกูขึ้นอยู่ชุบอยู่
เออ
อื้อกระเด็น
เอ็ดเอ็ดโอ้ยไม่น่าเลย
กูกระเด็น
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
โอ้
โอ้ยเป็นอ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียง เสียงเสียงมันดูโซรอง
โอ้ย
เฮ้ยกูลุกไม่ขึ้นเลยพี่ชาย
โอ้ยผมไม่ขึ้นว่ะแป๊บนึงโอ้
อืมอาจจะไม่
เอออัปเดต
โทรศัพท์มาแป๊บนึง
ได้ครับ
โอ้ I'm back เฮ้ยน้ำโอเคแล้วนี่ใช่ไหม
หอย unconscious
เฮ้ยผมช่วยคนเอง กัปตันที่ซี โอ้ยเอสถือไปอยู่ไอ้สัส มึงลงไป
โอ้ยมาแล้วมาแล้วเกิดอะไรขึ้น
มึงเอสมันถือไอ้นั่นอยู่อ่ะมัน unconscious
คือ drop ไม่ได้เว้ย drop ไปออกไม่ได้อะ
แล้วเอามันออกไม่ได้มึงต้องเดรนน้ำออกให้ได้อะ
No what am I doing
<laughs> กูกูเอาตัวเองขึ้นไม่ได้แล้วด้วยซ้ำมาตอนเนี้ย
กูไม่น่าเอาขึ้นมาเลยอ่ะ I'm dying I'm dying
ยังยังยัง โอ้ยกายกายมึงฉีดฉีดกายกายฉีด
มึงแต่มันมันฉีด
กูช่วยเอสเอาเอสตายละ
โอ้
disease
มึงแต่มันไอ้นั่นยังอยู่ตรงนั้นน่ะ
แป๊บนึง
เชี่ยไฟจะลุกแล้วนะใช่ไหม เอส bringing you back to life come on come on S
ไม่ได้แล้วเว้ยกูว่ามันตายแล้ว
ทำไมทำไมใช้ไม่ได้อะ
ต้องรอ respawn นี่ artifact container อยู่นี่กายทำไงอ่ะ
อยู่ข้างล่างไปเก็บดิ
โอ้โหแล้วมึงดูไฟดิเฮีย
อ๋อไม่ทันแล้วไอ้เคเอสตายแล้ว <laughs> กูก็ว่า
ใช่
Well we need a doctor son
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็มาสองนาทีแต่ปัญหาคือตอนเนี้ยเราเราจะเอาไฟออกยังไงมึงไปดับให้กูได้ไหม
อืม
แล้วกูจะไปใส่ artifact
เอาเอาไฟซิงไฟ extinguisher อยู่ไหนวะเนี่ยมันอยู่ตรง S อะอันนึงอะ
<laughs> โอ้โหว้าว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเอาศพ เอสออกไปก่อน
There's a big big fire
I'm coming.
There's a big big fire right there.
อันหนึ่ง Let's do this. Let's do this soldier.
Let's go boy. มันทำยังไงกายมันทำยังไงอะมันทำยังไง
มึงเปิดก่อน มึง มึงลากแค่มึงมึงลาก
เปิดแล้วเปิดแล้ว
อือหือ
โอ้เชี่ยมากูไปเองกูสู้เอง
โอ้
อุ้ยอยู่ไหนอะ
มึงมึงทำกูพัง
โอ้ย โอ้ยกูล่วงกูล่วงเลย
ผม ผมบิดแล้ว
Get up get up get up get up โอ้ยน้ำเข้าแล้วน้ำขึ้นแล้ว
น้ำเข้า น้ำเข้า น้ำเข้าเฮ้ยไหว
น้ำเข้า
โอ้ได้
ไหวไหวไหวเก็บ เก็บ เก็บ เก็บ
ได้แล้วได้แล้ว
กดเข้าไปลากเข้าไปในกล่อง yes
เก็บเข้ากล้อง yes it's done it's done
well but I'm dying
โอ้
<laughs>
ยายอยู่ไหนอะ
ยาอยู่ข้างบน ห้องยาอยู่ข้างบน ห้องยาอยู่ข้างบน
แล้วไอเนี้ยไว้ไหนอะ deconstructor ใช่
อุ้ยเอ้า มันระเบิดกล้ากล้า มันจะ
ฮะมันออกมาแล้ว
ไม่ ต่อให้อยู่ข้างในมันก็ยังระเบิดว่ะ
ไม่มีใครซ่อมอะไรเลยอะ
นี่ นี่คืออะไรอ่ะ มันตายแล้วใช่ไหม ยังไม่ตาย I'm gonna help you
โอ้ยไฟไหม้โอ้กายมันไฟไหม้เพราะว่าวงจรเว้ย
Oh shit Oh shit แม่ แม่กูเปิดไม่ ได้
shit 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 it's burning hard ว่ะ bro อันนี้อยู่ซ่อมดิมึงมาซ่อมหน่อยดิ
ผมกำลังช่วยคนอยู่แป๊บหนึ่ง
โอ้โหมันพังหมดเลย
อ๋อมันซ่อมไม่ได้เพราะแม่งไม่มี wrench กับ screwdriver กันแน่เลย
อยู่ที่เอสอยู่ที่ตัวเอสอยู่ที่ตัวเอสมี
I'm helping you.
อ๋อเอเวอรี่ดับเหรอ
ปั๊มซี พี อาร์ ซี พี อาร์
แล้วคริสติน่าคริสติน่าอยู่ไหนอะ
ฮึบฮึบ
โอ้เชี่ย
You're not gonna die on me.
คริสติน่าอยู่ไหนวะ
แป๊บนึง <laughs> ผมช่วยอาแมนอยู่อาแมนด้า
คริสติน่าแม่ง operate weapon อยู่อะ
นี่อยู่นี่ไง
ไปซ่อมเด้ซ่อม
ไอศาสตร์อาแมนด้ามึงไม่ขึ้นว่ะ แล้วคริสติน่าเป็นเฮียอะไรเนี่ย
มันเริ่มซ่อมยังเนี่ย
ไม่ มันเต้นอยู่ตรงนี้
โอ้ยคริสติน่า
มัน เย้ โอ้ยไม่ได้แล้วไอสัตว์ no we need
มันไม่ซ่อมอ่ะ
we need help
กูว่ามันไม่มีไอ้นี่แน่เลยเว้ยแม่งไม่มี screwdriver กับไอ้นั่นอ่ะ wrench เดี๋ยวกู
no
craft ให้แม่งก่อนเราก็ไม่มีมีที่ตัวเอสใช่ wrench craft ไม่พอแล้วไม่มี iron ละ
ใช้อะไรอ่ะ
แล้วเรือเฮียอะไรไม่มีให้มาวะ
มอร์ฟีนใช้มอร์ฟีนได้ถอยไป เอ้า กูจะตาย ออกซิเจนหมดชิ
มันต้องซ่อมมันต้องซ่อมไม่งั้นก็ดับปิดปิดไอ้นี่ก่อน
เอ้า แม่งตายไปแล้ว
ปิด reactor ก่อน
แล้วไอ้เหี้ยมึงคริสติน่าเป็นเหี้ยอะไร
ปิด reactor ยังไงวะ
แม่งทำเหี้ยอะไรเนี่ย
คิดที่น่าไปวะ
อ๋อ reactor offline ไปแล้วนี่ backup power เว้ย
เสียงน้ำก็ไหลเหี้ยคอมก็ไหม้ไอ้เหี้ยโอ้ยระเบิดอีกแล้วกัน
เย้ โอ้ยเราไม่ซ่อมอ่ะไฟแม่ง เชช
เอ้าคริสติน่าหายเอ๋อไปแล้วเหี้ยคริสติน่าเอ๋อต่อ Reactor Room Cargo Utility
มันก็คง storage compartment อะไรเงี้ย armory lower
นั่นไง Utility Compartment
โอ้ยเฮ้ยไฟไหม้กูเฮ้ยไฟไฟลุกกูอ่ะกูตายว่ะกาย
อืม
ไฟขึ้นกูที่ reactor
Where the fuck are you? Oh no.
โอ้เกียมเลยเฮียยังไม่ตายด้วยเร็วช่วยกูด้วย
เรโตส
เอา
เรโตส
ตัวพลังน้อยใช่ไหม
you know what shit เอ้าทำไมอ่ะ เอ้าตัวมึงอ่ะก้าตัวมึงไฟขึ้นเลย
โอ้ยแล้วมึง โอ้ย I'm dead
กูตาย I'm dead too I'm dead too
<laughs>
I'm going เรียบร้อยเออจบ กล้าครับ
ไปหาสปอเกต
Red Den
ไม่กล้าแสดงว่ามึงถือไอ้กล่อง artifact อยู่ใช่ป่ะ
ใช่แต่ว่ามันไอ้นี่เว้ยกูว่ามันทำวงจรมัน fuck up อะแล้วเรือมันเลยไฟไหม้
ไม่ไม่ ไม่ครับกูว่ามันระเบิดจากตัวมึงเลยไอ้สัตว์
มันต้องซ่อมมันต้องซ่อมไม่งั้นก็ดับปิดปิดไอ้นี่ก่อน
อ้าวแม่งตายไปแล้ว
ปิด reactor ก่อน
แล้วไอ้เหี้ยมึงคริสติน่าเป็นเหี้ยอะไร
ปิด reactor ยังไงวะ
ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
คิดที่น่าไป
อ๋อ reactor offline ไปแล้วนี่ backup power เว้ย
เสียงน้ำก็ไหลเหี้ยคอมก็ไหม้ไอ้เหี้ยโอ้ยระเบิดอีกแล้วก็
เย้ โอ้ยเราไม่ซ่อมอ่ะไฟแม่ง เชช
เอาคริสติน่าหายเอ๋อไปแล้วเหี้ยคริ
มันเริ่มใหม่ได้ไหม
เราต้องมี
สติน่าเอ๋อต่อ
wrench ช่วยมันมันไม่มี screwdriver กับ wrench ใช่แม่งอ่ะแล้วมันก็เลยเออเลย
ผมมี welding tool ผมมี welding tool
ทำอะไรบ่ได้
ผมซ่อมได้ผมซ่อม
ต้องดูคริสติน่าเลย
ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรเหมือนกันแม่ง
เนี่ย เริ่มใหม่ไหมครับ
ไม่ไม่ believe in me ผมซ่อมอยู่ผมซ่อมอยู่